สวยสดงดงามจริงๆครับพี่น้อง
พี่น้องครับอยู่ที่ อำเภอประโคนชัยนะครับประเพณีแห่เทียน
ศตวรรษที่ 15ถึง 18 ภายในขบวนถูกประดับตกแต่งอย่างงดงามรายล้อมด้วยเหล่าอัปสราและนางสนม
พรรษาประจำปีนะครับ อลังการครับทีนี้ครับ
ขบวนที่2ถิ่นภูเขาไฟ
ครับนี่ก็จะเป็นขบวน
นำเสนอโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2
การแสดงต่างๆของนักเรียนนะครับ แต่ละ คุ้มวัดนะครับในเขต
เมื่อ
ถิ่นภูเขาไฟการนำเสนอ
ไม่แห้
อำเภอประโคนชัยนะครับทั้งคุ้มวัดนะครับ
ประกอบไปด้วย ดิน
ก็ เรียนก็เข้าร่วม กิจกรรมนะครับ ว่านักเรียนในเขต ตัวอำเภอประโคนชัยนะครับในตัวอำเภอประโคนชัยนะครับ จะมาร่วมกันนะครับ แสดงนะครับ เป็นการแสดงการรณรงค์ต่างๆนะครับของเด็กนักเรียนนะครับ ก็ร่วมพี่น้องครับ ยิ่งใหญ่อลังการทุกปีนะครับที่ประโคนชัยเรานะครับ
ยิ่งใหญ่ตระการตาเช่นเคยครับที่อำเภอประโคนชัยนะครับ ในการแห่เทียนพรรษาปี 2567 ครับ
ความสวยงามอ่อนช้อย เสื้อทรงวงเอว
ทั้งนักเรียนชาวบ้านนะครับก็ร่วมกันนะครับ
เคยผ่านมือต้นชายใดมาก่อน โอ้นะ ไหนคนตักปลาฉันไปทางไหนแล้ว
ขบวนของวัดจำปาครับนี่
คนตักปลาไปทางไหนแล้วคนตักปลาแล้วทางนี้มีคนอย่างเยอะเลย
ครับนี่จะเป็นขบวนของวัดกลางนะครับซึ่งดีกรีนี่แชมป์เทียนเก่านะครับ อันดับที่1นะครับของ ปี 2566 นะครับ
เทียนของวัดกลางครับพี่น้องครับ ขบวนเทียนของวัดกลางประโคนชัยนะครับ
นี่คือต้นเทียนของวัดกลางนะครับดีกรีแชมป์เก่านะครับนี่
เทียนอยู่นู่น
สวยสดงดงามจริงๆครับพี่น้อง ปีนี้นะครับนี่ครับมาในรูปแบบพุทธประวัติครับผม
สวยงามเลยครับ
นะครับ
ของวัด
เทียนของ
กลางนะครับ
ชุมชนวัดกลางประโคนชัยนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สวยงามตระการตาจริงๆครับพี่น้องครับ โอ้สวยงามมากรายละเอียดนี่สุดยอดครับพี่น้อง ทุกปีครับสวยงามจริงๆสมคำร่ำลือนะครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติครับ
เทียนจากวัดกลางนะครับ
สวยงามเลยครับ อันนี้คือขบวนจากวัดชัยมงคลครับขบวนเทียนจากวัดชัยมงคลครับ น่าจะเป็นขบวนสุดท้ายนะครับ เทียนสวยงามเลยครับพี่น้องครับ ขบวนเทียนจากวัดชัยมงคลนะครับ ความสวยงาม ทั้งเล็กทั้งใหญ่ มีหมดนะ นั่นแน่ ผู้สาว ต้นนะครับขบวนสุดท้ายนะครับ เขตคุมวัดในเขตอำเภอประโคนชัยครับ โอ้ลือจะนับ เป็นตู้ PN ครับ นี่เจ้าของพี่จุกของเรานะครับ